นี่ก็ชีวิตประจำวันเนาะครับเนาะ
ตามพอดี
เว้าเรื่องเล่าความฝันเนาะ บอกเล่ากัน หวยเด็ดครับผม หวยเด็ด เรื่องเล่าความฝันของชาวบ้านเฮานะครับเนาะ มื้อนี้ เนี่ยมาหาเฮาครับ นี่ เพิ่นฝันเลยครับ เนี่ยมาหาเฮา ว่าหาเพิ่นเข้าตรงๆเลยครับผม 544 บ่ครับ ว่าหั่นเนี่ย สามตัวเลยครับ ว่าหั่น พี่มหาเฮาเข้าเต็มๆเลย งวดนี้อาจารย์มหาเฮาเพิ่นก็สิได้ฝันแล้วครับตอนนี้ เอาฟังความฝันเพิ่นครับ เพิ่นฝันว่าจังได๋ ฟังนำกันแล้วก็ตีเอาแล้วครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม ฝันวันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี้ครับ ฝันว่าได้ขี่รถหกล้อพะนะ หกล้อแก่ดินเฮานี่แหละครับ ขี่ไปจังได๋ เขาเจียหน้าเขาบ่ได้ ได้ถอยแต่หลังอย่างเดียวครับพี่น้อง
เออ
เออ
ขี่รถหกล้อสิครับ
แม่นครับ หกล้อครับ
ขี่รถหกล้อนะครับเนาะ พี่น้องตี
ถอยหลังอย่างเดียวครับ บ่ได้เดินหน้าครับ
ขี่รถหกล้อถอยหลังอย่างเดียวครับ
เออ
พี่น้องเฮาวางใด
นี่แม่นพี่น้อง มักตัวใด หกสิมาบ่พี่น้องบ่เนี่ย
ตัวใดก็ครับผม
ครับ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ
หกแต่
ครับ
พี่มหามีตัวในใจไปครับ พี่มหามีตัวในใจไป
ก็นี่แหละครับ ว่าสิซื้อนี่แหละครับ หกล้อกันเนาะ รถหกล้อกับหกเท่านั้นครับ 6160 ไปแล้วครับผม
6160 มาแล้วครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ตัวในใจของเพิ่นมหานะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็สำหรับพี่น้องเฮาตีเอานะครับเนาะ ในใจเพิ่นก็ 6160 นะ แล้วมีผู้ใดมีความฝันดีๆก็ทักเข้ามาหากันครับผม ผมก็สิลงรายการให้พี่น้องเฮาได้ฟังนำกันครับ ผู้ใดมีความฝันดีๆก็สิบอกเล่าต่อกันไปเรื่อยนะครับเนาะ ตามความฝันของคนอีสานเฮาครับผมเนาะ ถ้ามีความฝันดีๆก็ส่งมาครับผม หรือโทรมาในนี่นะครับผม ในชีวิตประจำวันครับ ส่งความฝันของท่านมา ผมสิบอกเล่าให้พี่น้องเฮาได้ฟังสู่ผู้ทุกคนครับ ได้ตีกันเอาครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนครับผมเนาะ สวัสดีครับ